จริงๆก่อนหน้านี้เราเริ่มเห็นสัญญาณเห็นข้อมูลบ้างเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะกับคนรุ่นใหม่ว่าเขาไม่ค่อยนิยมซื้อบ้าน
ครับ ใช่
แต่ใช้วิธีการเช่าแทนอาจจะมีหลากหลายเหตุผลครับเช่นว่าทำงานที่นี่ยังไม่แน่ใจว่าทำงานที่นี่จะจะจะนานไหม
อืม
ก็ยังไม่ซื้อบ้านใช้วิธีการเช่ามากกว่ามันมีข้อมูลตอกย้ำจากทาง ดี ดี Property ครับรายงานที่ชื่อว่า ดี ดี Property Thailand Property Market Report ไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็บ่งบอกชัดเจนว่าเทรนด์การเช่าที่อยู่อาศัยถือว่ามาแรงมากมากกว่าการซื้อครับโดยที่ปัจจัยทางการเมืองซึ่งกำลังจะมีการเลือกตั้งอยู่เนี่ยทำให้คนที่ตัดสินใจที่จะซื้อบ้านเนี่ยตอนณตอนนี้รอก่อนเพราะเขาไม่รู้ว่านโยบายของภาครัฐที่จะออกมาหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับการเลือกตั้งที่คาดว่าจะเกิดขึ้นพฤษภาคมคนไทยคนต่างชาติที่เป็นนักลงทุนและอยู่ในแวดวงอสังหาริมทรัพย์นั้นเขาตัดสินใจรอก่อนครับรอความชัดเจนออกไปก่อนผู้ซื้อก็อยากจะรู้ว่าอะไรคือความชัดเจนในนโยบายด้านอสังหาริมทรัพย์อะไรคือแผนกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลชุดใหม่ถึงแม้ว่าคาดการณ์กันว่าตลาดอสังหาริมทรัพย์ของเราจะดีขึ้นนะครับในช่วงสักแนวโน้มสักไตรมาสที่สามที่สี่ครึ่งหลังของปีนี้สถานการณ์น่าจะดีขึ้นเพราะว่าส่วนหนึ่งคือการเลือกตั้งจบแล้วมีรัฐบาลใหม่เข้ามาแล้วแล้วก็การเติบโตของภาคการท่องเที่ยวการกลับเข้ามาของนักท่องเที่ยวชาวจีนแล้วก็ชาติอื่นๆก็น่าจะส่วนมีส่วนช่วยทำให้ภาพรวมของอสังหาริมทรัพย์ของเราเนี่ยคึกคักมากขึ้นแล้วก็ทำให้ภาพรวมเศรษฐกิจของไทยฟื้นตัวดีขึ้นได้ด้วยครับ
ครับ ภาพที่ออกมาเป็นแบบนี้นะครับก็อาจจะมีคำถามขึ้นมาว่าแล้วคนต่างชาตินะครับที่เป็นเป้าหมายหลักส่วนหนึ่งเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างทาง
ครับ
ดี ดี Property นะครับเขาก็ระบุว่าตั้งแต่จีนมีการเปิดประเทศสื่อว่าสัญญาณบวกในกลุ่มนี้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาจีนถือว่าเป็นผู้เล่นหลักเลยนะครับทั้งตลาดเช่าแล้วก็ตลาดซื้อตลาดคอนโดมิเนียมภายในประเทศไทยเมื่อจีนมีการเปิดประเทศนะครับทำให้กลุ่มนี้ถือว่ามีกำลังซื้อที่เติบโตตามไปด้วยแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับคนไทยถือว่ายังคงเป็นกำลังซื้อหลักสำหรับตลาดคอนโดมิเนียมรวมถึงตลาดที่อยู่อาศัยภายในประเทศไทยที่ผ่านมานะครับเราเจอปัจจัยที่ท้าทายอย่างมากนะครับทั้งเรื่องอัตราเงินเฟ้อเรื่องดอกเบี้ยขาขึ้นแล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับว่าปัจจัยที่ซึ่งเคยเป็นปัจจัยบวกในช่วงปลายปีที่แล้วเรื่องของมาตรการ แอล ที วี ณ ขณะนี้หมดสิ้นไปแล้วครับพี่เจียครับ
ใช่ครับ
ดังนั้นเองนะครับทั้งหลายปัจจัยจึงทำให้ณตอนนี้ตลาดขายอาจจะชะลอไปตลาดเช่านะครับเป็นตลาดที่ถือว่ากลับมาเติบโตได้เป็นอย่างดีนะครับทีนี้เราก็มีข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับที่เกี่ยวข้องกับความต้องการเช่าในช่วงไตรมาสแรกนะครับปรากฏว่าออกมาเป็นอย่างไรกันบ้างเรามาดูตัวเลขกันเลยครับนี่ก็คือภาพสำรวจนะครับที่เกิดขึ้นมาจากทาง ดี ดี Property นะครับจากการสำรวจการเช่าในช่วงไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เราก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าณขณะนี้เองความต้องการเช่าเทียบแบบปีต่อปีเนี่ยนะฮะเติบโตขึ้นกว่าร้อยละยี่สิบเก้าทีเดียวครับแล้วก็ตลาดเช่าความต้องการที่อยู่อาศัยในกรุงเทพปริมณฑลนะครับแม้จะลดลงร้อยละสามสิบสองเทียบแบบปีต่อปีแต่ก็ถือว่าเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบเก้านะครับซึ่งจุดนี้เองเนี่ยนะครับน่าสนใจนะครับถ้าเกิดเทียบกับช่วงก่อนเกิดโควิดเนี่ยเป็นตัวเลขที่สูงกว่าที่เคยมีการสำรวจกันมาเนี่ยนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นถึงกว่า หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับช่วงก่อนโควิดฮะทีนี้ถ้าเกิดมองอัตราค่าเช่าที่ประชาชนคนไทยนะครับรวมถึงผู้เช่าต่างๆนี่มีความต้องการมากที่สุดเป็นอัตราเช่าเท่าไหร่ก็พบว่าอันดับที่หนึ่งนะครับกว่าร้อยละห้าสิบสองเป็นที่อยู่อาศัยที่มีค่าเช่า หนึ่งหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนนั่นเองครับรองลงมานะครับร้อยละสิบเก้าเป็นที่อยู่อาศัยที่มีราคา สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทและลำดับที่สามนะครับร้อยละสิบห้าเป็นที่อยู่อาศัยลำดับ ห้าหมื่น ถึง หนึ่งแสน บาทต่อเดือนหลังจากนั้นนะครับอันดับที่สี่ก็จะเป็นต่ำกว่า หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะครับประมาณร้อยละเก้าและมากกว่า หนึ่งแสน บาทต่อเดือนอันนี้เป็นตลาดกลุ่มพรีเมียมนะครับที่น้อยกว่าร้อยละห้านั่นเองนะครับซึ่งจุดนี้เองถือว่าเป็นสัดส่วนที่น้อยที่สุดครับ
ทีนี้เราไปดูกันต่อว่าถ้าแยกเป็นประเภทกันบ้างว่าความต้องการเช่าที่อยู่อาศัยในแต่ละประเภทเช่นคอนโดมิเนียมบ้านเดี่ยวและก็ทาวน์เฮาส์ทั้งแบบเทียบเดือนต่อเดือนทั้งแบบเทียบระยะเดียวกันของปีก่อนหน้าเป็นยังไงบ้างปรากฏว่าข้อมูลบอกว่าดัชนีความต้องการเช่าคอนโดมิเนียมนะครับลดลงร้อยละสามสิบสองอันนี้เทียบแบบไตรมาสต่อไตรมาสนะครับแต่ถ้าเทียบกับปีก่อนเราจะพบว่าความต้องการเช่าคอนโดมิเนียมเพิ่มขึ้นถึงร้อยละสี่สิบห้าแล้วก็เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถ้าเทียบกับช่วงก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า อันนั้นคือคอนโดมิเนียมถัดมาครับบ้านเดี่ยวกันบ้างความต้องการเช่าบ้านเดี่ยวลดลงครับเทียบไตรมาสต่อไตรมาสลดลงร้อยละยี่สิบแปดถ้าเทียบกับปีก่อนลดลงร้อยละยี่สิบห้าแต่ถ้าเทียบกับก่อนเกิดโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นมาร้อยละสี่สิบแปดทาวน์เฮาส์กันบ้างครับความต้องการเช่าเทียบกับไตรมาสต่อไตรมาสลดลงร้อยละยี่สิบเก้าเทียบกับปีก่อนก็ลดลงร้อยละสามสิบสองแต่เพิ่มขึ้นร้อยละสิบหกถ้าเทียบกับก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า จากตัวเลขที่เห็นจะเป็นการบ่งบอกได้ว่าความต้องการเช่าเนี่ยเพิ่มขึ้นมากนะครับจากช่วงก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า แสดงให้เห็นว่าตลาดการเช่ามีแนวโน้มเติบโตรับไปกับเทรนด์แนวโน้มที่ผู้บริโภคส่วนใหญ่นิยมที่จะเช่ามากกว่าซื้ออสังหาริมทรัพย์ถึงแม้ว่าไตรมาสนี้ความต้องการเช่าที่อยู่อาศัยและก็ความต้องการซื้อที่อยู่อาศัยโดยรวมจะลดลงจากไตรมาสก่อนหน้าแต่ตัวเลขมันบอกทิศทางที่น่าสนใจครับความต้องการซื้อโดยรวมเนี่ยเพิ่มขึ้นร้อยละสามสิบหกแล้วเพิ่มขึ้นทุกประเภทที่อยู่อาศัยด้วยถ้าเทียบกับช่วงก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า ความต้องการที่อยู่อาศัยที่เพิ่มขึ้นแบบนี้คาดการณ์ว่าที่อยู่อาศัยที่เหลืออยู่ในตลาดตอนนี้จะค่อยๆถูกซึมซับไปเรื่อยๆจากความต้องการที่มีอยู่ครับยังไม่มีโอกาสยังไม่น่าจะเห็นภาวะ oversupply หรือว่าสินค้าล้นตลาดเพราะ demand ยังมีอยู่ และความต้องการเช่าที่เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ จากก่อนการระบาดของโควิด สิบเก้า ก็แสดงให้เห็นตอกย้ำนะครับว่าเทรนด์ของการเช่าอสังหาริมทรัพย์มันเติบโตขึ้นมากกว่าที่จะซื้อนะครับเพราะว่าผู้บริโภคข้อแรกไม่มีสภาพคล่องไม่มีเงินเก็บมากเพียงพอที่จะซื้อเลือกที่จะเช่าแทนและการเช่าก็ยังยืดหยุ่นเหมาะกับวิถีชีวิตและไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่มากกว่าด้วยนะครับ
ทีนี้มาดูในเชิงของพื้นที่กันบ้างดีกว่านะครับว่าเรทอัตราค่าเช่าที่มีอัตราเพิ่มสูงสุดเป็นเขตไหนกันบ้าง ส่วนใหญ่จากการสำรวจครับพี่เจียก็พบว่าจะเป็นพื้นที่ที่ทำเลรถไฟฟ้าพาดผ่านแล้วก็เตรียมจะเปิดตัวนั่นเองครับเราจะพบว่าอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือพื้นที่เขตสะพานสูงนะครับซึ่งดัชนีค่าเช่านั้นปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นในเรทสูงกว่า
ครับ
หนึ่งร้ อยหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวครับเมื่อเทียบกับไตรมาสก่อน อันที่สองสำคัญคือโครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนี่แหละครับศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีสุวินทวงศ์นะครับที่จะเปิดให้บริการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามมาด้วยอันดับที่สองนะครับเขตหนองแขมนะครับบวกขึ้นมากว่าร้อยละยี่สิบสามนะครับปัจจัยสำคัญนะครับหนองแขมก็ถือว่าเป็นทำเลฝั่งธนบุรีนะครับที่เชื่อมต่อเข้าสู่ใจกลางเมืองได้สะดวก พื้นที่รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินนะครับสถานีหัวลำโพงบางแคนั่นเองและอนาคตนะครับจะมีสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายในพื้นที่บางแคพุทธมณฑลสายสี่ครับตามมาด้วยอันดับที่สามนะครับก็คือบางขุนเทียนนะครับบวกขึ้นมากว่า หกเปอร์เซ็นต์ พื้นที่นี้จุดเด่นนะครับก็คือทำเลที่ไม่มีรถไฟฟ้าพาดผ่านแต่ว่าเป็นทำเลที่ใกล้กับแหล่งงานนะครับเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับแหล่งงานขนาดใหญ่ในโซนพระรามที่สองและตามมาด้วยพื้นที่ปทุมวันนะครับตรงนี้บวกขึ้นมากว่า สี่เปอร์เซ็นต์ เป็นจุดที่ถือว่าโดดเด่นนะครับดัชนีเพิ่มขึ้นพื้นที่ใกล้เขตใจกลางเมืองนั่นเองครับส่วนอันดับที่ห้าก็คือพื้นที่เขตคลองเตยอัตราปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละสามนะครับพื้นที่เขตใจกลางเมืองเช่นกันครับ
พาไปดูกันต่อว่าทำเลที่มีราคาที่ขยับขึ้นมากที่สุดไล่เรียงกันไปมีที่ไหนบ้างนะครับในรอบไตรมาสอันดับหนึ่งเลยคือที่ดอนเมืองครับตกตารางวาละประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาทอันนี้ราคาเพิ่มขึ้นมาประมาณร้อยละหกนะครับสำคัญสำคัญเลยก็คือโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงเข้มบางซื่อรังสิตอันนี้ทำให้ทำเลแถวดอนเมืองเป็นที่น่าสนใจอีกครั้งหนึ่งหนองแขมนะครับราคาอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสามพัน บาทต่อตารางวาก็เพิ่มขึ้นประมาณร้อยละห้านะครับเพราะว่ามีแนวโน้มว่าบริเวณนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องจากแนวรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินหัวลำโพงหลักสองแล้วก็มีรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินส่วนต่อขยายบางแคพุทธมณฑลสายสี่รองรับอยู่ด้วยถัดมาเป็นเขตสะพานสูงนะครับ สามหมื่นห้าพัน บาทราคาถีบตัวขึ้นมาร้อยละห้าเช่นเดียวกันก็มีรถไฟฟ้าสายสีส้มศูนย์วัฒนธรรมมีนบุรีคาดว่าจะเปิดให้บริการในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับบางนาราคากลางเฉลี่ยคือ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทบวกขึ้นมาประมาณร้อยละสี่นะครับเติบโตมากทีเดียวนะครับมีทั้งที่เป็นบ้านแนวราบตอบโจทย์สำหรับคนที่อยากจะอยู่บ้านเดี่ยวนะครับความเจริญมีแบบใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้ทางด่วนใกล้รถไฟฟ้าสายสีเขียวด้วยนะครับและตามมาอันดับที่ห้าคือสาทร หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับบวกขึ้นมาร้อยละสามเป็นเขตเดียวนะครับที่อยู่ในใจกลางเมืองราคาเพิ่มขึ้นมาแบบนี้เพราะว่าความเจริญเติบโตของความเป็น ซี บี ดี หรือว่าทำเลศูนย์กลางของธุรกิจแล้วก็เดินทางสะดวกด้วยเพราะว่าตรงนั้นมีรถไฟฟ้าสายสีเขียวเข้มหรือว่าสายสีลมอยู่นั่นเองครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ Business Watch นะครับคุณผู้ชมอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเตือนในทุกๆช่องทางออนไลน์ของ TNN สิบหก ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกๆรายการสดและคลิปวิดีโอที่มีความน่าสนใจอีกมากมายครับ